บริการสาธารณะในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุ ม.ก.เชียงใหม่ AM หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุ ม.ก.ขอนแก่น AM หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุ ม.ก.สงขลา AM หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
สถานีวิทยุ มก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการห้องสนทนา มก.ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุ มก.
ฟังวิทยุ มก.แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตร เรื่องสุขภาพ อยากฮื้อหมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักนักเจ้า
ก็มีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่น มารวมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการพันนี้คนใต้ชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุ มก.ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุ มก.นะคะ
สถานีวิทยุ มก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ เรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
เปิดมุมมองใหม่กับหลากหลายแนวคิดแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาวิถีชีวิตผสมผสานเป็นนวัตกรรมความรู้อันล้ำค่าส่งตรงจากทุกภูมิภาคผ่านช่องทางสนทนาในรายการห้องสนทนา มก.เราติดอาวุธทางปัญญาเพื่อคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันในช่วงของรายการห้องสนทนา มก.อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังทุกวันอังคาร และก็วันพฤหัสบดีนะคะ สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกนะคะวันนี้ทีมงานสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังกันนะคะแสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการก็คงจะมาติดตามเรื่องราวดีๆทางด้านการเกษตรกันดีกว่านะคะวันนี้เป็นทีมงานจากสถานีวิจัยดอยปุยสังกัดคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราค่ะแต่ว่าอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรามาติดตามงานวิจัยเด่นๆนะคะโดยเฉพาะท่านผู้ฟังที่สนใจ เรื่องของสตรอเบอรี่พันธุ์ เค ยู ดอยปุย ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ มีลักษณะเด่นอย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยกันกับวิทยากรเรานะคะ ช่วงนี้ท่านผู้ฟังครอบครัวมก.รับฟังกันได้ทั้งสี่ภูมิภาคทั่วประเทศนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดินค่ะ ถ่ายทอดองค์ความรู้เกษตร ภาษาวัฒนธรรม และบริการสาธารณะ วันนี้พบกันตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ทางภาคกลางก็รับฟังกันได้ทางวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขตกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ ภาคเหนือ มก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และภาคใต้ มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ หรือรับชมทั้งภาพและเสียงผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม ค่ะ หรือไป Facebook Live สถานีวิทยุมก.ส่วน YouTube ไปช่อง เค ยู Radio Thailand ก็ได้นะคะ ก็รับชมทางภาคและเสียงกันได้เหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่านะคะ ได้รับเกียรติจากคุณอมราล่าวงค่ะ นักวิจัยจากสถานีวิจัยดอยปุย สังกัดคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรา หรือเรียกว่าศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ก็มีหัวหน้านิพาเขื่อนควบดูแลอยู่นะคะ มาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับสตรอเบอรี่พันธุ์ เค ยู ดอยปุยกันดีกว่า สวัสดีค่ะ คุณอมราคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็มาพบกันนะ
ค่ะวันนี้เออค่ะค่ะวันนี้เปิดไมค์ได้นะคะ ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ วันนี้ยังไม่ได้เห็นรูปคุณอมรานะคะ
ค่ะพอดีกล้องกล้องซูมเปิดไม่ได้นะคะต้องขออภัยด้วยค่ะพยายามแล้วค่ะโปรแกรมมันไม่ขึ้นแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลอง share screen ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ลักษณะเด่นเป็นยังไงบ้างคะ สตรอเบอรี่พันธุ์ เค ยู ดอยปุยเนี่ยค่ะ การปลูกการดูแลเรื่องสภาพภูมิอากาศเรื่องของอาหารมันชอบอย่างไรคะ เรื่องของสตรอเบอรี่พันธุ์ เค ยู ดอยปุยเนี่ยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะด้วยสถานีวิจัยดอยปุยอะค่ะเอ่อเรามีพันธกิจนะคะในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์สตรอเบอรี่การรวบรวมสายพันธุ์นะคะมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบ นะคะเออคือนานมาแล้วอะค่ะก็คือเราเก็บรวบรวมสายพันธุ์มาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเราได้เอ่อมีงานบริการวิชาการให้กับเกษตรกรค่ะเอ่อเกษตรกรเขาก็จะมีคำถามนะคะว่าเอ่อเมื่อไหร่สตรอเบอรี่จะปลูกได้ในพื้นที่ราบนะคะก็ปกติสตรอเบอรี่ก็จะปลูกบนพื้นที่สูงนะคะอย่างเช่นบนดอยอ่างขางดอยอินทนนท์อย่างเงี้ยค่ะก็เอ่อก็เป็นโจทย์นะคะที่เราจะต้องมาคัดเลือกพันธุ์แล้วก็รวบรวมสายพันธุ์แล้วก็รวมถึงการปรับปรุงพันธุ์ค่ะให้ได้พันธุ์ที่สามารถปลูกกับสภาพพื้นที่ราบนะคะก็ต้น พันธุ์สตรอเบอรี่ที่เรามีอยู่นะคะเราก็มารวบรวมสายพันธุ์ค่ะแล้วก็ปลูกทดสอบตามที่ต่างๆนะคะก็คือต้น พันธุ์ เค ยู ดอยปุยตรงนี้นะคะ เป็นพันธุ์ใหม่ที่มีลำต้นขนาด ใหญ่ค่ะแล้วก็สามารถปรับตัวได้ดีกับพื้นที่ราบนะคะ นี้ก็เป็นต้นไหลนะคะเราเราก็ผลิตต้นไหลเพื่อที่จะสนับสนุนให้กับเกษตรกรค่ะต่อเนื่องยาวนานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะก็ พันธุ์พระราชทานพันธุ์ ทดแทนพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ ค่ะเราก็มีการส่งเสริมให้กับเกษตรกรนะคะทั้งทางพื้นที่ราบค่ะรวมถึงจังหวัดต่างๆนะคะที่ที่มีสภาพอากาศ หนาวเย็นนิดนึงอะค่ะก็ปลูกได้นะคะอย่างเช่นจังหวัดนครราชสีมาค่ะจังหวัดพิษณุโลกอย่างนี้เป็นต้นนะคะ จากที่เห็นนะคะอันนี้ก็คือเป็นต้นแม่พันธุ์ค่ะที่เรา ปลูกเป็นต้นแม่นะคะก็มีลำต้นขนาดใหญ่ค่ะ ส่วน ในส่วนของ ต้นไหลนะคะเราก็ส่งให้กับทางเกษตรกรด้วยค่ะ ค่ะ เอ่อไม่ทราบว่าตอนนี้เห็นภาพภาพเปลี่ยนไปหรือยังคะ
ค่ะ เห็นแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ ก็มี อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ
ค่ะ
พันธุ์
เค ยู ดอยปุยค่ะ
เคยู ดอยปุยนะคะ เป็นพันธุ์ใหม่ของสถานีวิจัยดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นงานวิจัยเด่นๆเลยนะคะ เชิญต่อค่ะ คุณอมราล่าวงค่ะ ค่ะมัน
ค่ะ ในส่วนของเอ่อที่เราปลูกลงแปลงอะนะคะเราก็ทดสอบดูแล้วก็เอ่อให้ผลผลิตเร็วค่ะคือ สี่สิบห้า วันเราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะคะก็คือปลูกไปในแปลงนะคะต้นก็มีการเจริญเติบโตที่เร็วด้วยค่ะเอ่อที่สำคัญคือสามารถออกดอกติดผลเอ่อแม้แต่ว่าในสภาพอากาศที่ไม่หนาวเย็นมากนักนะคะนะคะเอ่อตรงนี้ค่ะก็ เอ่อตัวนี้จะถือว่าเป็นพันธุ์ที่มีผลผลิตต่อเนื่องค่ะพี่แสงเทียนคะเพราะว่าเอ่อปกติเนี่ยสตรอเบอรี่อะค่ะพันธุ์ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีการขาดช่วงไปช่วงหนึ่งอะนะคะอย่างเช่นอย่างเช่นพวกประมาณเดือนมกราคมเนี่ยค่ะผลผลิตจะเอ่อ ขาดไปอะนะคะแต่ว่าพันธุ์ใหม่ของเราเนี่ยค่ะออกดอกติดผลต่อเนื่องนะคะแล้วก็ผลเนี่ยที่ออกมานะคะก็คือมีขนาด เอ่อมีมีผลประมาณแปดผลนะคะซึ่งพอดีค่ะเพราะว่าถ้าหากว่ามีผลมากจนเกินไปอะค่ะจะทำให้ขนาดผลอะเล็กนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะผลนะคะ ก็คือปกติเราก็จะได้ชิมได้ชมกันในเรื่องของตัวพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ นะคะ กับพันธุ์สามสองเก้าค่ะ แต่ว่าตัวพันธุ์ใหม่นะคะ พันธุ์นี้เนี่ยคือเนื้อผลอาจจะแน่นค่ะ แล้วก็ทนทานต่อการขนส่งนะคะ ทรงผลอาจจะเป็นกรวยยาวนะคะ แล้วก็สีแดงสดค่ะ จากที่เห็นภาพตรงนี้นะคะ ก็ น่าจะ ทดแทนเรื่องของการขนส่งในที่ไกลๆได้ค่ะ เพราะว่าเนื้อแน่นนะคะ ส่งผลไปได้แบบข้ามต่างจังหวัดได้ สองถึงสาม วันค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ผลสุกมีสีแดงเข้มมากนะคะ ผิวผลนะค่อนข้างเหนียวค่ะ แล้วก็เมล็ดสีเหลืองนะคะ บุ๋มอยู่ในเนื้อผลค่ะ ตรงนี้ก็ สามารถที่จะดึงดูดนะคะ ผู้บริโภคค่ะ ให้ สามารถซื้อนะคะ รับไปไปรับประทานได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวการพัฒนาผลนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด วันนะคะ ที่ผลจากระยะ ติดดอกตรงนี้นะคะ ไปจนถึง ผลเจริญพัฒนาค่ะ ไปเรื่อยๆ จนถึงผลสุกแก่ตรงนี้ค่ะ อยู่ ยี่สิบแปด วันค่ะ ก็จะค่อนข้างไวนะคะ ก็ ผลผลิตจำนวนมากด้วยค่ะ คือโดยเฉลี่ยผลผลิตต่อต้นเนี่ย ก็คือตอนนี้อยู่ที่ประมาณเกือบๆสองร้อย สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ก็คือประมาณ สองขีดกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นผลผลิตที่ สถานีวิจัยดอยปุยค่ะ เราปลูกเพื่อที่จำหน่ายให้กับผู้บริโภคหรือว่านักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาท่องเที่ยวที่ พระตำหนักภูพิงค์ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือในส่วนของ ปลายฤดูกาลแล้วค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะ เก็บเกี่ยวผลผลิตไปจำหน่ายผลสดนะคะ เราก็เก็บไว้สำหรับการแปรรูปค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่เราก็ปลูกต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ แล้วก็มาจนถึงปีนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าผลผลิตก็มีการเพิ่มปริมาณเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะคะ ค่ะ ในส่วนของเอ่อเราก็ใช้ การเก็บข้อมูลนะคะ ในในแปลงปลูกของเราค่ะ เราก็ปลูกไปกี่ต้นนะคะ เราได้ผลผลิตทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยค่ะ ในปีแรกนะคะ ที่เราปลูกนะคะ เราก็ยังไม่ได้ผลผลิตเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เอ่อเราก็ไม่ได้มีการใส่สารอะไรด้วยค่ะ ก็จนพอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เราก็อยากที่จะเพิ่มปริมาณผลผลิตของสตรอเบอรี่พันธุ์ เค ยู ดอยปุยนะคะ ให้มี คุณภาพแล้วก็ปริมาณ เหมาะสมกับการที่จะลงทุนปลูกนะคะ ก็เราก็ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชพ่นเข้าไปนะคะ ปรากฏว่าผลผลิตก็เพิ่มมากขึ้นค่ะ พอปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงนี้นะคะ เราคือสตรอเบอรี่อะค่ะ เราปลูกช่วงเดือนกันยายนนะคะ แล้วเราจะสิ้นสุดการเก็บเกี่ยวประมาณปลายเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายของฤดูการผลิตของสตรอเบอรี่แล้วนะคะ เราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็เก็บข้อมูลเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการที่จะให้เกษตรกรนะคะ มาเอ่อเวลาที่รับพันธุ์ของเราไปอะค่ะ เราก็จะให้ในส่วนเอ่อทั้งองค์ ความรู้นะคะ แล้วก็ต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพค่ะ ก็ รวมถึงวิธีการจัดการนะคะตอนนี้เราก็ใช้สารเพิ่มประสิทธิประสิทธิภาพพืชค่ะแล้วก็ ร่วมกับเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดินนะคะพวก บาซิลัสซับซิลิสนะคะพวก บี เอส แล้วก็พวกไมคอไรซาด้วยค่ะตรงนี้ก็ เราก็เจอพายุลูกเห็บไปนะคะเมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมเนี่ยปรากฏว่าต้นก็ยังฟื้นตัวแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อยู่ค่ะซึ่งพันธุ์นี้ก็จะมีความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมเอ่อที่ที่มันแบบแปรปรวนได้ด้วยค่ะตรงนี้นะคะที่แสงเทียน
ค่ะ เข้าท่าดีเนาะ
ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของเอ่ออย่างตอนนี้ค่ะในเรื่องของเทรนด์การปลูกสตรอเบอรี่ค่ะเราก็จะปลูกสตรอเบอรี่ที่เอ่อไม่ได้เป็นแปลงใหญ่ๆแล้วนะคะตอนนี้เราปลูกกันที่เป็นเป็นเหมือนสวนหลังบ้านเป็นกระถางเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพันธุ์นี้ก็คือเหมาะมากที่จะไปปลูกนะคะเพื่อที่จะเอ่อดู
ค่ะ
เอ่อประดับบ้านเอ่อหรือว่าเป็นสวนในเรื่องของเอ่อเก็บเกี่ยวผลผลิตเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะประมาณสิบต้นยี่สิบต้นได้นะคะเพราะว่าเอ่อเวลาที่เราปลูกอะค่ะเอ่อถ้าเป็นที่สถานีวิจัยดอยปุยอะค่ะเรามีการชักนำให้เกิดตาดอกนะคะเวลาที่เกษตรกรมารับต้นไหลจากสถานีวิจัยดอยปุยไปปลูกอะค่ะส่วนมากก็จะมีตาดอกพร้อมปลูกแล้วก็ออกดอกออกดอกเก็บผลได้เลยค่ะ ตรงนี้
อืมค่ะ
เราก็ใช้วิชาการเข้าไปช่วยด้วยค่ะ
ค่ะ มีองค์ความรู้ตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการปลูกการดูแลไม่ยุ่งยากใช่ไหมคะ คุณอมราคะการปลูกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่พันธุ์เคยูดอยปุยเนี่ยค่ะ ถ้าเราได้กล้าพันธุ์ไปปลูกแล้ว การปลูกการดูแล สารประสิทธิภาพการให้อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ
ค่ะก็เออในส่วนของเกษตรกรนะคะหรือว่าผู้สนใจอะค่ะที่รับต้นไปปลูกแล้วค่ะเราก็จะมีการติดตามค่ะก็คืออย่างไปปลูกเนี่ยจะปลูกแบบไหนปลูกในกระถางหรือว่าปลูกลงแปลงอย่างเงี้ยค่ะปลูกปริมาณเท่าไหร่นะคะเขาก็จะมีเอ่อในไลน์กลุ่มค่ะหรือว่าเอ่อแชทมาในไลน์ส่วนตัวว่าตอนนี้เอ่อปลูกไปแล้วนะเราจะใส่ปุ๋ยแบบไหนเราจะพ่นสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคำแนะนำไปให้ค่ะการการปลูกก็คือ
ค่ะ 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 อืม
ก็คือถ้าหากว่าเราปลูกใน
ถ้าหากว่าเราปลูกในเอ่อ กระถางอะนะคะ
กระถางอะนะคะ
ตัว
ค่ะ
ตัววัสดุ
วัสดุปลูกหลักๆก็จะเป็นปุ๋ยคอกค่ะปุ๋ยคอกก็แนะนำเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะแล้ว
หลักๆก็จะเป็น ปุ๋ยคอกค่ะ
ค่ะ
ก็ผสมกับ ขุยมะพร้าวแล้วก็ดินปลูกค่ะแล้วก็มี ตัว แกลบดำนิดนึงค่ะเพื่อที่จะให้เกิดความร่วนซุยนะคะก็ผสมกันในอัตรา ดินปลูกนะคะหนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็ขี้วัวหนึ่งส่วนนะคะแล้วก็ แกลบดำหนึ่งส่วนนะคะหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ที่มีวัสดุนี้ก็ผสมกันแล้วก็นำไปปลูกค่ะแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะแล้วก็รอให้ต้นฟื้นตัวค่ะประมาณสักสองอาทิตย์ต้นก็ฟื้นตัวแล้วก็เริ่มที่จะใส่ปุ๋ยนะคะถ้าหากว่าปุ๋ยเคมีแล้วก็เราสามารถที่จะ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 อย่างเงี้ยค่ะ ให้ต้นฟื้นตัวหลังจากนั้นเราค่อยเพิ่มในเรื่องของการพ่นนะคะ
ค่ะ
พ่นสาร เพิ่มประสิทธิภาพพืช ส่วนจุลินทรีย์นะคะ เราให้สองแบบค่ะ คือให้แบบเป็นผสมน้ำรดนะคะ หรือใส่เป็นผงลงไปในวัสดุปลูกได้เลยค่ะ แบบนั้น ตรงนี้ก็เป็นในส่วนที่เบื้องต้นสำหรับการปลูกเพื่อที่จะเก็บผลผลิตนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสตรอเบอรี่อะค่ะ
ค่ะ
จะมีการขยายพันธุ์นะคะ ด้วยโดยการเราใช้ต้นไหลค่ะ ในการ ปลูกนะคะ คือเหมือนกับใบบัวบกอะค่ะ ที่จะมีเป็นไหลแบบนั้น
ค่ะ
แล้วก็จะมีต้นเล็กๆออกมา เอ่อ เพื่อที่จะไปขยายพันธุ์นะคะ ซึ่ง ซึ่งเราไม่แนะนำ เอ่อ การขยายพันธุ์สตรอเบอรี่โดยการเพาะเมล็ดค่ะ เพราะว่าการเพาะเมล็ดเนี่ยจะทำให้ต้น เอ่อ เจริญเติบโตช้า แล้วก็ เอ่อ มีการกลายพันธุ์ค่อนข้างสูงค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะแนะนำในเรื่องของการผลิตต้นไหล การขยายต้นไหลค่ะไปปลูกนะคะ เพื่อที่จะไม่เกิดการกลายพันธุ์ แล้วก็ต้นมีการเจริญเติบโตที่ดี แล้วก็ให้ผลผลิตที่ไวด้วยค่ะ
อืมค่ะก็เหมือนกับมันดูแลไม่ยุ่งยากเลยอะนะคะแต่ว่ามันเจอโรคเจอแมลงอะไรบ้างไหมคะคุณอมราคะ
ค่ะค่ะโรคหลักๆนะคะ ถ้าเป็นในช่วงของฤดูหน้าฝนนะคะเอ่อก็จะเป็นพวกแอนแทรคโนสนะคะ
ค่ะ
พวกเน่าอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอ่อมีแมลงนะคะที่
อ๋อ ค่ะ
ที่เจอก็จะเป็นพวกหนอนกระทู้นะคะ พวกหนอนค่ะ มีเพลี้ยไฟนะคะ กับไรแดงค่ะ คือเพลี้ยไฟกับไรแดงเนี่ยจะมาช่วงประมาณเนี่ยค่ะ ช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเจออย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องควบคุมเรื่องของความชื้นในดินกับความชื้นบริเวณทรงพุ่มอะค่ะ ให้ชื้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะช่วยในเรื่องของลดปริมาณ ของตัวเต็มวัยของพวกไรแดงไรสองจุดอย่างนี้ไปได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกหนอนนะคะ ถ้าปลูกเล็กๆ เราเราเจอกลุ่มหนอนนะคะ หรือว่าเราเจอหนอนตัวเล็ก เราก็ใช้วิธีการ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร วิธีการกลนะคะ แล้วก็บี้มันหรือว่าทำลายมันก่อนที่มันจะมากัดกินต้นสตรอเบอรี่ของเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าหากว่าปลูกในปริมาณเยอะๆค่ะ ก็ถ้าเป็นในเกษตรกรกลุ่มอินทรีย์นะคะ ก็แนะนำพวก เอ่อ เมทาไลเซียมนะคะ บิวเรีย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ฉีดพ่นเข้าไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นของกลุ่มของอินทรีย์นะคะ ก็จะเป็นพวกสารเคมี เอ่อ กลุ่มเคมีนะคะ ก็จะเป็นสารเคมีกลุ่มอะบาเมกตินอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะฉีดพ่นในการควบคุมกำจัด ถ้าเป็นไรก็เป็นพวกออทุส หรือว่าเป็นไรแบนนะคะ หรือจะเป็นน้ำหมักสมุนไพร แล้วก็เป็นในส่วนของปิโตรเลียมสเปรย์ออยล์ก็ช่วยได้ค่ะ
ค่ะ อ่าก็เป็นแบบอินทรีย์เนาะเกษตรกรเราบางท่านเดี๋ยวนี้พยายามลดการใช้สารเคมีกันเยอะเลยนะสารชีวพันธุ์ต่างๆเดี๋ยวนี้เกษตรกรค่อนข้างจะคุ้นเคยกันเหมือนกันนะคะเชื้อเชื้อราบิวเรียนะคะกำจัดพวกหนอนแมลงต่างๆนะคะแล้วก็นอกจากนั้นล่ะคะ การนำสตรอเบอรี่ไปปลูกนะคะต้องระวังเรื่องอะไรอีกไหมคะสตรอเบอรี่พันธุ์ เค ยู ดอยปุยปลูกพื้นราบได้อะค่ะคุณ อมราคะ
ค่ะในส่วนของการที่จะนำไปปลูกพื้นพื้นราบอะนะคะก็คือสภาพอากาศที่เอ่อค่อนข้างจะร้อนอะนะคะดังนั้นเนี่ยความชื้นค่ะความชื้นในเอ่อวัสดุปลูกหรือว่าความชื้นภายในทรงพุ่มของสตรอเบอรี่อะค่ะเอ่อเราจะต้องควบคุมนะคะคือสตรอเบอรี่อะเป็นพืชที่ชอบชื้นค่ะแต่ไม่ชอบแฉะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าชื้นให้อยู่อยู่ในปริมาณที่เอ่อต้นสตรอเบอรี่สามารถเจริญเติบโตได้ค่ะแล้วก็สตรอเบอรี่อะค่ะ
ค่ะ
เอ่อชอบแสงนะคะในเรื่องของการสังเคราะห์แสงเนี่ยคือต้องใช้แสงเยอะมากค่ะบางทีเนี่ยการที่ไปอยู่ในร่มนานๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เอ่อตัวสตรอเบอรี่พันธุ์นี้ค่ะไม่ออกดอกก็ได้นะคะแต่ว่าเราต้องการที่จะเอ่อได้ผลผลิตนะคะก็คือเป็นผลปริมาณเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องให้อยู่กลางแดดนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อต้องดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าสตรอเบอรี่อ่ะใช้น้ำค่อนข้างเยอะค่ะดังนั้นเนี่ยอาจเอ่อในช่วงร้อนๆแบบนี้นะคะก็จะต้องให้น้ำเช้าเย็นอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะคะปริมาณความชื้นในอากาศแล้วก็เอ่อในดินน่ะมีสูงอยู่แล้วอะค่ะเราก็ต้องควบคุมไม่ให้มันแฉะจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ลักษณะการให้ให้น้ำนี่เป็นลักษณะยังไงอะคะคุณอมราคะอย่างในแปลงปลูกเนี้ยค่ะเป็นมินิ
แล้วก็ใน ค่ะอย่างในแปลงปลูกนะคะตอนนี้ก็คือเกษตรกรให้ระบบเป็นสองระบบนะคะก็คือระบบน้ำหยดค่ะที่ถ้าเป็นเป็นแปลงพลาสติกแบบที่เห็นในภาพนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีสายเทปน้ำหยดอยู่ข้างใต้ค่ะแต่ว่าน้ำหยดอย่างเดียวไม่เพียงพอนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องให้แบบสปริงเกอร์ได้ด้วยค่ะแต่ถ้าเป็นปลูกในปริมาณน้อยๆแล้วก็ใส่บัวรดน้ำหรือว่าใส่หัวฝักบัวเสียบกับสายยางแล้วก็รดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าในแปลงเกษตรกรเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยคือส่วนมากใช้สองระบบค่ะคือน้ำหยดกับสปริงเกอร์ค่ะ
อืมค่ะอันนี้
ค่ะ
ก็ไม่ยุ่งยากเลยในการปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์ใหม่เนี่ยนะคะ เค ยู ดอยปุยอันนี้ก็ปลูกในพื้นราบได้ด้วยนะคะแล้วก็ให้ผลผลิตเร็วไม่กี่วันเองก็สุกแก่แล้วยี่สิบแปดวันเองใช่ไหมคะ ค่ะ
คือหลังจากที่ดอกบานนะคะคือหลังจากที่เราปลูกไปเนี่ยค่ะเอ่อประมาณคือช่อดอกเออคือตาดอกอะมีอยู่ในต้นอยู่แล้วค่ะเราก็คือต้องเร่งบำรุงต้นนะคะประมาณสิบถึงสิบห้าวันค่ะก็จะมีช่อดอกออกมาจากต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่ายังเป็นช่อดอกแบบไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เยอะอะค่ะก็คือจะจะต้องให้มีผลอยู่ประมาณสองถึงสามผลเท่านั้นนะคะถ้ามากกว่านั้นเนี่ยคือต้นยังอ่อนอยู่การเจริญเติบโตยังยังไม่สามารถที่จะเลี้ยงผลได้จำนวนเยอะๆค่ะเราก็จะหลังจากที่ดอกบานนะคะจนจนถึงผลสุกอะค่ะก็ยี่สิบแปดวันค่ะยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดวันเท่านั้นค่ะซึ่งถ้าเป็นพันธุ์พระราชทานแปดสิบอะจะใช้เวลาประมาณสามสิบ ห้าถึงสี่สิบวันค่ะในการที่จะตั้งแต่เจริญจากเป็นผลเล็กๆไปจนถึงผลสุกอย่างเงี้ยค่ะเพื่อซึ่งจะนานกว่าค่ะ
อื ค่ะ ก็ถือว่าเป็นลักษณะพิเศษของพันธุ์นี้เลยนะคะ เค ยู ดอยปุยนะคะ สามารถจะไปศึกษาไปอบรมไปขอความรู้กันได้นะคะ ที่ สถานีวิจัยดอยปุย ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่เชียงวัดเชียงใหม่นะคะ ก็มีหัวหน้านิพาเขื่อนขั้วเป็นหัวหน้าสถานีวิจัยดอยปุย แล้วก็คุณอมราล่าวงศานะคะ นักวิจัยสถานีวิจัยดอยปุยก็เล่าให้เราฟังช่องทางการติดต่อแล้วก็การอบรมช่วงท้ายค่ะ ประชาสัมพันธ์ช่วงท้ายนิดนึงค่ะ คุณอมราค่ะ
ค่ะก็สถานีวิจัยดอยปุยนะคะอยู่หน้าพระตำหนักภูพิงราชนิเวศค่ะไปทางขึ้นไปทางดอยสุเทพนะคะห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณสิบแปดกิโลเมตรค่ะเอ่อถ้าหากว่าเรามีเพจ Facebook ด้วยนะคะเอ่อติดต่อทางเพจ Facebook เอ่อเพจ Facebook ได้ค่ะที่สถานีวิจัยดอยปุยค่ะคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะพอ search ขึ้นมานะคะตรงค้นหาแล้วก็จะเจอเลยค่ะก็กดคลิกเข้าไปแล้วก็เอ่อสามารถเอ่อสอบถามเข้าไปใน Messenger ได้ค่ะเราเรามีบริการวิชาการนะคะเรื่องของสตรอเบอรี่ค่ะเรื่องของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะรวมถึงไม้ผลเมืองหนาวต่างๆนะคะเช่นพลับนะคะแล้วก็เป็นไม้ดอกก็พวกคาร่าลิลลี่แล้วก็มีสมุนไพรเจียวกุหลานค่ะด้วยค่ะถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะก็คือสามารถขึ้นไปที่สถานีวิจัยดอยปุยได้นะคะต้องขึ้นนะคะเพราะว่าเราอยู่บนที่สูงค่ะขึ้นดอยไปนะคะก็ ติดต่อได้ในวันและเวลาราชการค่ะที่สำนักงานได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ช่วงไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็การอบรมเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ค่ะ ถือว่าเป็นงานวิจัยที่ทีมนักวิจัยของเราได้พัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา วันนี้รู้จักสตรอเบอรี่พันธุ์ เค ยู ดอยปุยนะคะ ต้องถือว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับเกษตรกรที่อยากจะเอาไปปลูก หรือว่าเกษตรกรมือใหม่อยากเอาปลูกพื้นราบ แล้วก็ปลูกในกระถางก็สามารถทำได้ อย่างที่คุณอมราล่าวงศา นักวิจัยสถานีวิจัยดอยปุย ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ จังหวัดเชียงใหม่เราก็ได้แนะนำกันไปนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่สำนักงานนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเบอร์นี้ไหมคะ ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง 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 สี่ สอง ไหมคะ คุณอมราคะ
ใช่ค่ะเบอร์เดิมค่ะเบอร์นี้เลยนะคะสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะรับโทรศัพท์แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของสตรอเบอรี่เขาก็จะให้ติดต่อกับทาง
ค่ะ
อาจารย์ตุ๊กตาค่ะอาจารย์อมราล่าวงศาในคนนี้เลยค่ะโดยตรงนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะเข้าไปศึกษาดูงานได้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจทั่วไปค่ะ
ค่ะ เบอร์มือถือพอจะสะดวกไหมคะ คุณอมราคะ
ค่ะศูนย์แปดเก้าค่ะเก้าห้าสอง หนึ่งเก้าหกห้าค่ะเบอร์นี้สามารถ
อีก
add ไลน์ได้เลยนะคะ
ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดเก้า เก้าห้า สอง หนึ่งเก้าหกห้า ค่ะ
ค่ะก็ติดต่อกันได้นะคะคุณอมรา ล่าวงศานักวิจัยสถานีวิจัยดอยปุยศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะคะวันนี้รู้จักสตรอเบอรี่พันธุ์ เค ยู ดอยปุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นงานวิจัยใหม่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรานะคะก็ดรจงรักวัชรินทร์รัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านก็มีโอกาสขึ้นมาเยี่ยมด้วยที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะเอาเป็นว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วล่ะค่ะห้องสนทนามกพบกันได้ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกวันนี้แสงเทียนเนียมทรัพย์รับในที่ดำเนินรายการขอบคุณคุณอมราลาภวงศาคุณพิสารเนียมทรัพย์คุณสาภาพเกษมสุขควบคุมเสียงทีมงานสถานีวิทยุมกเชียงใหม่พร้อมเครือข่ายทั้งสี่ภูมิภาคนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนพบกันได้พบกันได้ในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะคุณอมราลาภวงศาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมกสถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
ร่มนนทรี ร่มดวงฤดีของชาวขจีเป็นขวัญชาวเกษตรทั่วธาตรี ชมชีวีให้ชื่นรื่นเริงใจ